วันนี้เรามาดูไม้พื้นนะคะ เป็นไม้เทียมของยี่ห้อ Tree Concept ที่ทาง AKANEK เป็นผู้แทนจำหน่ายนะคะ จะมาดูกันแบบเจาะลึกกันเลยนะคะ ไม้เทียมของ Tree Concept เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะคะ จะมีความกว้างอยู่เท่านี้นะคะ คือหนึ่งร้อยสี่สิบห้า มิลนะคะ แล้วก็ความหนาของมันเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด มิลนะคะ ส่วนความยาวเนี่ยก็จะยาว สองพันแปดร้อย มิลหรือ สองจุดแปด เมตรนั่นเองนะคะ ไม้เทียมยี่ห้อนี้เนี่ยพิเศษตรงไหนก็คงจะพิเศษตรงส่วนผสมของมันนะคะ คือมีผงไม้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็น พี อี เนี่ยหรือส่วนส่วนผสมที่เป็นพลาสติกเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวไม้เองจะมีอยู่สองด้านที่สามารถจะเลือกใช้ได้นะคะ คือด้านอันนี้จะเป็นลายอ่าลายลายไม้นะคะ คงจะเห็นกันนี่จะเป็นลายไม้ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นด้านแบบว่ารอยเสาะร่องนะคะ ก็ตรงนี้อ่ะอีกอันนึงเนี่ยเวลาที่เราเลือกดูไม้เทียมเนี่ยถามว่าส่วนผสมของมันเนี่ยจะมีผลอะไรยังไง มันจะมีผลกับความเป็นธรรมชาติของตัวตัวตัวพื้นน่ะนะคะว่ามันมีความเป็นพลาสติกหรือว่ามีความเป็นไม้มากน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็จะมีส่วนผสมที่เป็นไม้ค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วก็ให้มาดูตรงนี้เนี่ยนะคะ ความหนาของปีกของมันเนี่ยมีความหนาที่ หนาพอสมควรเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ย เรียกว่าหนาแบบว่าแข็งแรงนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราพูดถึงความแข็งแรงว่าไม้ไม้บิดไม้แอนไม้งออะไรอย่างเงี้ย คงจะต้องมาเกี่ยวข้องกับการติดตั้งด้วย แต่เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะสีเนี่ยเดี๋ยวให้ดูอันนี้ให้ชัดๆก่อนนะคะ วิธีประกอบติดตั้งเนี่ยตัวไม้เองจะมาพร้อมกับอุปกรณ์ติดตั้งนะคะ ซึ่งก็จะมีตัวที่ตัวนี้นะคะที่เรียกว่าเป็นตรงนะคะ เอาไว้วางเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะวางกันนะคะ เดี๋ยวเรื่องติดตั้งเดี๋ยวเรามาคุยกัน แต่ว่าอันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ แล้วก็เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของไม้นะคะ นี่จะมีให้ดูอีกหนึ่งสีคือสีอันนี้เขาจะเรียกว่าสีเทาอะนะคะ เห็นไหมคะ สีเทา สีเทาก็อาจจะเห็นลายของเนื้อไม้ชัดขึ้นนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ก็ให้ดูที่ปีกความหนาของมันนะคะ แล้วก็ระบบเซาะร่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เพื่อว่าเป็นการติดตั้งนะคะ สีที่มีให้เลือกเนี่ยมีอยู่สี่สี เราเห็นกันไปแล้วสองสีนะคะ แต่เดี๋ยวจะเปรียบเทียบกันให้ดูว่ามีสีอะไรกันบ้างนะคะ อ่า นี่เลยนะคะ มีสีเกรย์ที่เมื่อกี้เราดูกันนะคะ อย่างที่บอกไม้ทุกชิ้นก็จะมีอยู่สองด้าน คือด้านที่เป็นเนื้อลายไม้นะคะ กับด้านที่เป็นเสาะร่องนะคะ แล้วก็ตอนแรกเนี่ยเราจะเห็นสีนี้คือสีโอ๊ก นะคะ อันนี้คือสีโอ๊กนะคะ ที่เมื่อกี้เราเห็นตอนแรกแผ่นใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นสี อ่า เขาเรียกว่าสีอะไรเอ่ย สีคล้ายๆกับสีสีไม้สักกันนะคะเขาจะเรียกกันสีทีคก็คือจะเป็นสีเนื้อไม้ที่จะเข้มขึ้นมานิดนึงอันนี้ไม่ได้ทำเป็น เห็นลายไม้ไม่ค่อยชัดนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นสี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 ไม้สักนะคะส่วนอันสุดท้ายเนี่ยค่ะซึ่งค่อนข้างจะเป็นสีที่ขายดีเลยก็คือจะเป็นสีช็อกโกแลตนะคะสีน้ำตาลเข้ม นะคะอันนี้ข้างในก็จะมีลายไม้จะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเอามาเรียงกันก็จะเห็นความแตกต่างไล่จากอ่อนไปแก่แล้วกันนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะโอเคอ่าเห็นกันชัดไหมเอ่ยนะคะอ่า นี่นะคะสามสีแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นสีด้านบนอย่างนี้นะคะสรุปก็คือไม้รุ่นนี้มีสีสีให้เลือกนะคะสีโอ๊ก สีโอ๊กสีทีคนะคะสีช็อกโกแลตสีมอคค่านะคะเขาเรียกกันแล้วก็สี grey นะคะะเดี๋ยวคราวถัดไปเราจะมาดูตัวติดตั้งกันนะคะวันนี้แค่นี้ก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ